ห้องน้ำกลางถนนใสตรงนี้เหรอ
เสาไฟอยู่กลางถนนนี่นะเพื่อข้างล่างลิงเลย
นี่นะนี่ก็เสาไฟอยู่กลางถนนอีก
เคยเห็นอยู่บ่
เออเนาะ เออเนาะ
บ่เคยมีเลย
เออขับรถไป เกิดจังบะเดปอเนาะ
เออต้องต้องลบให้ทันละขี่กินกินเหล้ามาเมานี่จะจะขี่มาตรงเลย
โอ้เนี่ยนะ ป้าเสาไฟกลางถนนพี่น้อง เอ้า
อยู่เลนกลาง
คิดว่าทางเบรกแล้วกัน นี่แต่ก่อนเป็นห้องน้ำเก่าเพื่อนบ่
เออแต่ก่อนนี่เป็นห้องน้ำเก่าอยู่ตรงสามเหลี่ยมถนนนี่
เออมีถนนแบบนี้ด้วย
แต่ทีนี้เพิ่นเพิ่นมาสร้างถนนใหม่เพิ่นก็เลยทุบห้องน้ำเอาออกแล้วก็เหลือแต่โถมัน
เออเราจะโทรมันบ่เนี่ย
อืมคันเอาจกดินออกเนี่ยขี่ได้เลย
โอ้ย <laughs> มีเบิร์ดไอ้เอ้ย เอ้า
สวัสดีทุกท่านตอนนี้เราก็มากับมาดาม
สวัสดีค่ะ
นะครับ ซึ่ง บ้านหลังนี้ยังไม่เคยมาเนาะยังไม่เคยพามาเนาะ
ยัง ยังเลย
บ้านบ้านหลังนี้เป็น บ้านของน้องอาร์มซึ่งเพิ่น
เอา
อ่าเป็นผู้พิการ
ผู้พิการ
อ่าเป็นเป็นผู้พิการ ขาเพิ่นเดินไม่ได้
เออเนาะ
ขารีบๆอืม เราก็ไม่ได้มาเยี่ยมนานแล้วท่านก็เลย มาเยี่ยมมายาม เป็นยังไง
อันนี้เป็นบ้านเก่าเพิ่นเนาะ
ในบ้านหลังเก่า
เออ
ตอนช่วงหน้าหนาวเนี่ยลมแรงมากตรงนี้นะเพราะว่าพุ่นนะมันโล่งนะ
โอ้ บ้านนะ
มันโล่งนะลมมันมาจากทางพุ่นตลอด
อืม
แล้วเพิ่นแบบไปตอนนั้นไปเยี่ยมนะเพิ่นหนาว ลมแห้ง
แต่ โอ้เนาะแต่ที่เขาแปลกดีนะคือถนนอ้อมแล้วเป็นนั่นไม่ต้องทำอะไรเลย
ที่ที่ของบ้านน้องอาร์มเนี่ยมันเป็นที่ของหลวง
นะ โอ้ที่ของหลวง
แล้วแล้วชาวบ้านประชาคมมติยกให้
โอ
หลังยก้ให้ น้องอาร์มเป็นที่อยู่อาศัยเพิ่น้ไม่มีที่อยู่
โอ มันไม่มี
เออมันก็เลยอยู่เกาะกลางถนนแบบนี้
เกาะเป็นกลางเลยนะเป็นอันนั้นนะเป็นอ้อมสี่สี่เหลี่ยมเล็กๆไปนะคะ
อ่า เออ เดิมเดิมทีมันมีอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นตรงที่ห้องน้ำตรงนั้นแหละ
อืม โอ้เพิ่นตรงนั้นเพิ่นอยู่ตรงนั้นแต่ก่อน
เขาเขา บอกว่ามันมันมีอีกหลังหนึ่งที่เขายกให้หลวงยกให้
อ๋อ โอ้
แล้วเพิ่นตุยไปแล้วเพิ่นตุยไปแล้วก็เลยเหลือหลังนี้หลังเดียว
โอ้ บ้านหลังนั้นแต่ก่อนก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน
มีมี มีสองครอบครัวอยู่ตรงนี้
อ๋ออันนี้เขาย้ายไปให้คนที่เหลือ
เขาตุยแล้วเลยตุยเหลือเหลือครอบครัวนี้
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยนะ
เออ
ป้า
นะ
สวัสดีค่ะ
เรา สวัสดีครับ นี่ใช่บ้านน้องอาร์มหรือเปล่า ใช่เนาะ โอ้ไม่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันโดนชื่อกันได้อยู่บ่เนาะบัดนี้
เอ้า มีน้องแมวด้วยอ่ะ
ชื่อได้อยู่บ่
อยู่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอาร์มเราท่าน บ่ได้พ่อบ่ได้เห็นดน
<laughs>
เอา สวัสดียังเป็นทางการ ดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะ
เอา ไข่กับมาม่า
ใช่มาครับ
เออไข่กับมาม่า
ไข่กับมาม่า
ให้ผมครับ
ของเออให้เล็กๆน้อยๆของฝาก
ค่ะ <laughs>
มาม่าซีหาห่อ
อันนี้ฝากให้
ครับครับ
เออแล้วก็
เพื่อนนะอันนี้
อันนี้จากมาดาม
จากมาดามพงโพค่ะ
จากมาดามเมืองโพ
มอบให้น้อง
โอ้ครับ
ค่ะ
อ๋อเอา มาดามเมืองโพให้หนึ่งร้อยบาทเอาไว้เป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาไว้กิน เป็นไงสบายดี
ได้ครับ
ย่างได้อยู่บ่
ได้ครับได้ครับ
อ๋อลองย่างเอาเอาไข่ไปเก็บเบิ่งดู
ได้อยู่
นี่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่างได้ตัวนี้ อ่า
อื มเพิ่นไข้แล้ว
ไข่อยู่จังน้อย
วางไว้ก่อนลูก
หอยไว้บ่มันโอ้มีหอนมองหอย
มีแล้วเนาะแมวระวังแมวด้วยลูก
ครับครับครับ
น้องอามนี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุประมาณยี่สิบเจ็ดปีกว่าๆนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ก็รุ่น
ยี่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดปีกว่านะครับ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็รุ่นลูกเรานะ
ยี่สิบเจ็ด
เออก็น่าประมาณนั้น
อืม
<laughs>
อ่า ไปไหนนอนอยู่ไสซุมื้อนี่
นอนอยู่ข้างล่างครับ
นอนอยู่ข้างล่างนี่แล้ว
นอนข้างล่าง
ครับ
อ๋อแต่ก่อนนี่คือขึ้นไปนอนทั้งเทิงอีกเฮ็ดเฮือนให้แล้วยังขึ้นไปนอนทั้งเทิงเด้แต่ตรงซุมื้อนี่นอนนี่แล้ว
อ๋อ
ครับ
หรือว่าติดแล้วแต่อารมณ์
ครับ
บางมื้อก็นอนนี่
ครับ
บางมื้อก็นอนพุ่น
อืม
ครับบ่ได้มีแต่นอนอยู่นี่ครับ
อ๋อมีแต่นอนอยู่นี่แล้วบ่ได้นอนนี่แล้ว
ครับ ครับ
แล้ว
เนี่ยที่อ้อมมาเลยนะเป็นที่หลวงเพิ่นให้
พ่อบ่นอนนี่
ที่ครับ
อยู่นะคะ
ที่
ครับที่ที่
ขอบคุณชาวบ้านที่เมตตานะ
อ๋อ
ครับ
คะ
อ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นนอนนี่
ผมครับ ครับ
อ้ายเพิ่นนอนข้างเทิงนี้
อ่า อ้ายเพิ่นนอนพี่แล้วเพิ่นเลยนอนพี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะนอนอยู่นี้นะคะ
เออ ไปเบิ่งกันดู
โอ้
ในเฮือนเป็นจังได
ไม่ได้
เออไปเบิ่งกันดูมัน
โอ้พวกน่าย้ายบืนฮอดพูดแล้วบ่นี่
คือเก่าอยู่บ่ อ่าน้องอามเดินได้เลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออ
อันนี้บ่อัน
กำลังเบิ่งโทรทัศน์อยู่บ่
อันนี้คือที่ออกกำลังกายเพิ่นบ่นี่
อันนี้เป็นที่บำบัดบำบัดเพราะตอนนั้นน้องเพิ่นเดินไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
อันนี้เดินได้แล้วได้นี่เด้
ฮะ
แต่ก่อนเพิ่นต้องใส่สีขาประคองไปห้องน้ำต้อง
สา สาเหตุที่น้องเขาเดินไม่ได้คือ
สาเหตุบ่
ใช่ค่ะ
อยู่ๆก็เป็นเลย เท่าที่เท่าที่ถามอันทาง
อ๋ อ
อันกำนันอบตนะ
โอ
อ้ยู่ๆน้องเพิ่นก็เป็น
อืม
แบบนี้
อืมค่ะ
เออ ขอเกือบเขาไปเยี่ยมไปชมกันหน่อยกันเด้อ อ้าวกำลังเบิ่งหนังอยู่ตัวนี้ อันนี้ป้า
อืม
มีหัดสลัก <laughs> ตัวหนังสือคือพากันเขียนกำแพงแล้วบัดนี้ <laughs> มามาเข้ามามาดามมาชม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอเสียงมันอะ
เออ อ๋อถ้าเป็นหนังนี่บปานใดเอาปิดก่อนก็ได้อาม
อืม
ปิดเสียงก็ได้ลูก
เออปิดปิดก่อนลูก อ่า
พอเคยไลฟ์สดแล้วมันดูดอะนะ
เอาเดี๋ยว เออเอาปิดซะก่อน
<laughs> เนอะ
เออ ป๊า
นี่นะ
ดไม่ได้มานาน นะทุกท่าน บ้านหลังนี้
ล้างไปก่อน
ผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
นะเห็นว่าน้องอาร์มเนี่ยย่างไปใส่บ่ได้เพิ่นก็เลยซื้อโทรทัศน์ให้
เออค่ะ โทรทัศน์ให้นะสาธุค่ะ
อ่าโดยมีนายโพธิเป็นผู้ติดตั้ง
อืม
เออมีจานอยู่พุ่น
อืม
เชื่อมบ่เป็นจานสั่งมาติดตั้งจาน อีหยังล่ะผู้ใดเขียนนี่
ผมมาเขียนครับเขียนเล่นเขียนครับผมเขียนเล่นซื้อครับ
เขียน เขียนเล่นซื่อๆแล้วความหมายมันเป็นจังไดนี่
จากผมอ่านบอกครับ
อ่านบ่ออก
อ่านเขียนตัวหนังสือซื้อครับ
เขียนตัวหนังสือซื่อ
น้องอามเนี่ยจบอีกอย่างคะลูก
จบชั้นอนุบาลหนึ่งเองครับ
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่งเหรอ
ชั้นหนึ่งไม่จบครับผมเรียนที่ชั้นว่าอนุบาลหนึ่งจบเองครับ
อืม
อนุบาลหนึ่งก็คือ
ไม่จบ
อันคือแทบไม่ได้เรียนเลยว่า
อืม
เรียนครับเรียนแต่ไม่จบ
เรียนแต่ไม่จบ
เรียนเรียน
อนุบาลหนึ่ง
อ่า
ก็คือยังไม่ขึ้นปหนึ่งเลยบ่ลูกวะ
ขึ้นครับแต่นั้นครูไม่ไม่อยากกับครูเขาเหมือนกันครับแล้วครูเขาได้ให้ผมขึ้นมาให้ก็ครูเขาไม่ให้ผมขึ้นผมไม่จำกัน
อ๋อแสดงว่าขึ้นปหนึ่งอยู่
ครับได้ขึ้นปหนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าพออ่านออกเขียนได้ใช่ไหมคะ
ครับพอเขียนได้ครับ
อ๋อลูก
พอเขียนได้อยู่อันนี้มาเยี่ยมมายามนะพี่น้องเอ้ยน้องอาร์มเนี่ยมาทีไรอ่ะเราจะเห็นว่ามีดนี่เพิ่นบ่ได้ใส่เลยพี่น้องนี่ยังไม่อยู่คือเก่าอยู่เออน่ะอ่าโธ่แล้วรอบก่อนที่เรามาเยี่ยมเนี่ยเพิ่นตอนที่เรามาสร้างบ้านให้บ้านหลังนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
แรกๆเลยนะเราไม่รู้มาก่อนว่าน้องอาร์มเนี่ยมีพี่ชาย
ครับ
อืม
แล้วเราสร้างเสร็จสักประมาณสักปีนึงหรือว่าสองปีนี่แหละพี่ชายเพิ่นตกงานอยู่ที่กรุงเทพเพิ่นตกงานแล้วเพิ่นกลับมาอยู่บ้านแล้วเราก็ถามว่าผู้ใดวะอ๋ออ้ายเพิ่นแล้วอ้ายเพิ่นมานอนอยู่นี่อ้ายอ้ายเพิ่นมานอนอยู่นี่เพิ่นก็เลยขึ้นไปนอนเฮือนเก่า
อ๋อ อืม อ๋อ
เออผมก็เลยบอกว่าให้ให้ทางผู้นำชุมชนหรือว่าอันเนี้ยเพราะบ้านหลังนี้เราสร้างให้น้องเขาเออถ้าถ้าเขาจะนอนก็คือให้เขานอนน้ำกัน
อ๋อใช่ อืมค่ะ
บ่แม่นให้อันอ้ายเพิ่นมานอนผู้เดียวให้เพิ่นนอนน้ำอยู่น้ำกันอ่ะนะเออ
สาเหตุที่ให้พี่ชายนอนแล้วน้องอาร์มขึ้นไปนอนข้างบนนี่เพ่อหยัง
มัน
บ่อยากอยู่น้ำกันบ่
ครับมันบ่ได้ครับมันมันมันลงไม่ได้ยากครับ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นเกรงใจ
มันลงยาก
อ๋อเกรงใจ
น้องน้องอาร์มเนี่ยนิสัยใจคอคือจะเป็นคนเกรงใจให้ยังไปเนี่ยเพิ่นสิบ่อยากรับเด้
อืม
แต่ก่อนเนี่ยให้ยังไปขึ้นเด้ขึ้นหมดทุกอย่างเออซุมื้อนี่รับผมก็ยังรุ่นอยู่สิรับบ่บ่รับเออใครแล้วเนี่ยเนาะ
<laughs> เออรับสิลูก ลูก
ครับ
หูหูเรื่องในจังน้อยเนาะ
ครับของเรื่องนี้นะครับ
เออแต่ก่อนนี่บ่รับเลยเออให้เงินไปก็ขึ้นคือเก่าเอออันมื้อนี้นี่ใครแน่จังน้อยแล้ว
อืม
เออไฟยังก็ใช้ได้อยู่บ่
ได้ครับ
เอาไอ้ยังหลังคามันคือทะลุแบบนี้
บ่ยากคือกันครับมันลูกเดียวกันครับ
เฮ้ย ฮะ
มันมีรูอ่ะ
มันก็มีหู
อ่ะมันรูน้อย
เฮ้ยมันสิบ่หัวบ่มันยามฝนตกนะ
หัวนะครับเวลาฝนตกมาแล้วน้ำมันหยดลงมาเลยครับ
เอ้าทุกท่านทำไมหลังคามันรั่ว
ๆเราต้องเอาเทปที่มันอะไรนะ
เฮ้ยหลังคารั่วสองจุดซึ่งตอนผมเย็ดไห้นะบ่มีหัวเด้อันนี้น่าจะมีอะไรไปหล่นโดนมันหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีมีอะไรไปโดนมันหรือเปล่านี่ อ่าตัว
มีเบิด
ประตูนี้ใส่ได้อยู่ป่ะอาม
การเวลา
จะได้อยู่ครับ
ใส่ได้อยู่เนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเปิดข้างข้างหลังเลยบ่
ส่วนส่วนหลายสิเปิดแต่ข้างหลังเนาะ
มีประตูหน้าหลังล้อมรอบ
อืม
ถือ
บานสไลด์หลังแรก
ครับ
ที่เป็นเปิดซ้ายขวาได้
อืมอ๋อ โอ้แบบนี้เอง
อืม แต่ว่าบานสไลด์รู้สึกจะเปิดตลอดใช่ไหม
ครับ
เปิดไว้ตลอดรับลม บ่ค่อยได้ปิด
ครับ
อืม เอาก็ถือว่าใช้งานได้นะพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ผู้ใหญ่ใจดี นะสนับสนุน
แล้ว รายได้ของน้องนะแต่ละแต่ละวันแต่ละเดือนน่ะเขาเอามาจากไหน
เอามาจากพ่อวะ
มาพ่อครับ
พ่อพ่อเพิ่นอายุ
อ๋อ
อยู่
อายุประมาณเจ็ดสิบเท่าไหร่นี่แหละ
ประมาณเจ็ด มา
โอ้
เจ็ดประมาณหกสิบกว่ามั้งครับ
หกสิบกว่าแต่
หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
พ่อก็เฮ็ดงานอยู่แม่นบ่ลูก
บ่ได้อันอันเล่นอยู่ซื่อครับเล่นไปมันแบบธรรมดาครับ
ฮะ
พ่อพ่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานพ่อเพิ่นก็อยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
บ่ได้งานครับอยู่ซื่อนะครับ
เพิ่นเฒ่าแล้ว
แล้วเพิ่นเอาเงินไปไสบัดนี้
บ่ยากครับ
เอาก็คนแก่เด้
อ๋อคือเงินคนแก่นี่มาให้เราอีกทีนึงบ่
ครับ
กินน้ำกัน
เดือนละเจ็ดร้อยเพิ่น
เดือนละหกร้อย
ไม่ยาก ผมไม่ยากนะครับ
หกร้อยถ้าเจ็ดสิบตั้งเจ็ดร้อยโอ้หกสิบหกร้อยเนาะ
อ่า
โอ้คือเพิ่นก็แบ่งให้ลูกอีก
แมน
โอ้
อืม นี่นะท่านก็ มาเยี่ยมมายามน้องอาร์ม
อื
เออ
ม
แต่ว่าบ้านนี่ บ่ค่อยได้กวาดเนาะ กวาดนะแม่
ว่าไม่กวาดก็บ่มีครับกวาด
ไม่กวาดก็บ่มี
มันกวาดบ่มี
ครับ
แถวนี้มีร้านค้าบ่ล่ะ
เออ
แถวร้านค้าสักไหน
เพราะว่าสังเกตเบิ่งยักษ์ใหญ่ขึ้นเนาะ
อืมเอา
ยักษ์ยักษ์ใหญ่ขึ้นหลายขนาดเลย
ซื้อไม้กวาดให้ไหมแถวไหนมีร้านค้าบ้างอ่ะ
อืม
บ่มีฮะ
มีอยู่ทางนี้ครับมี
ทางนี้บ่
ทางนี้ครับมีอยู่นะคะร้านร้านเดียวครับ
อืม
ไกลบ่ลูก
บ่ไกลครับไปเลี้ยวนึงครับไปเลี้ยว
เออ
ทางครับ ไปซ้ายซ้ายไปตรงไป
ไม้กวาด
ย่างไปนี่ก็ได้เนาะ
ก็เลี้ยวขวาขวาประมาณหลัง
อ๋อ
ประมาณห้า
ประมาณยัง
มันมี
ร้อยเมตรเลยนะตรง
ห้าร้อยเมตรเนาะ
มึงเฮาทางเขาละ
ยังหลังที่หนึ่งหลัง
อ๋อ
อยู่หน้าโรงเรียนนะ
สองหลังสามครับเป็นราคาครับ
มันมีขาดไม้กวาดอะไรบ้างเนี่ย
อืม มีแต่ไม่กวาด
ไม้กวาด เอ่ออะไรกวาดพื้นมีไหมไม้กวาดกวาดพื้น
ไม้กวาดพื้นมีอยู่ครับ
มีอยู่
มีอยู่ครับมีแต่ไม้กวาดไม้ก็ไม่มีครับ
อ๋อไม้กวาดไม้ไม่มี แต่พื้นน่ะมีอยู่
อืม
จะให้แบบเนี่ยนะจากใหญ่ ไม้กวาดนั่นก็พื้นเนี่ยเราก็กวาดได้ข้างล่างข้างบนก็กวาดได้นี่ มันจะได้ดูสะอาดขึ้นค่ะ
ถือว่า บ้านหลังนี้นะถือว่า โอเคไม่มีอะไรแตกหักหรือว่าเสียหายมีแค่
อืม
อันหลังคารั่วนิดหน่อยก็คือผมก็
หลังคารั่วนิดหน่อยนะ
ผมก็ยังสงสัยมันมันขึ้นมันขึ้นทะลุได้
มันบ้านการเวลามาเขามีรถละ
มันมันมันมีอะไรไปโดนมันอ่ะมันมันบุบลงอ่ะ
เออเนาะ
มันน่าจะมีอะไรไปโดนมันหรือไม่ก็ อาจจะเป็นอันบักก้อนหินอ่ะนะเขาโยนขึ้นมานะ
อืมปลาทูบักกะหินน้อยๆมันเป็นตะทะลุนะเฮ้ย
นี่มันทะลุนะมันมันทะลุแล้วมันมีรอยบุบจากข้างบนลงมานะเห็นไหม
เออใช่อยู่เห็นอยู่เป็นรู
เออ เห็นไหมมันมันทะลุ ทางเทิงลงมาเนี่ยแต่ว่าหลังคาหนานะหลังเนี้ย ไม่น่าจะทะลุได้อาจจะเป็นแบบ
หลังคานะ
มีอ่ะมีดเล็กเนาะ
อืม
เล็ก เขาโยนขึ้นไปแล้วมัน อันนี้เนาะ
ใช่อยู่
อาจจะเป็นแนวนั้น
อ่ะสันนิษฐานไป
เออเอา
ไปหาร้านค้าตรงไหนวะ
เดี๋ยวเจ้านาคันมาเยี่ยมอีกเดี๋ยวสีหาอันซิลิโคนมามามาแปะให้
ครับ
เออเอาซิลิโคนมายาให้
ครับ
บรรยากาศนะคะ บ้านน้องอาร์มนะคะ
แต่ดูจากร่องรอยแล้ว ใช้งาน เพราะว่าผมมาเยี่ยมรอบไหนรอบไหนก็ตาม ที่นอนเนี่ยไม่อยู่ตลอดเพิ่นบ่ได้นอน แต่มารอบนี้นี่ แลแล้ว
นอนแหละแลแล้วนอนบัดนี้
เออ
ครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีส่ง ไอ อะไรนะผ้าปูอยู่นะมีผ้าปูอยู่นะบ่ได้ใช้เลยแมันบ่
อ๋อ
บ่บ่ใช่ครับ
น่ะผ้าปูบ่ใช้
ครับ
โอ้ยหาวเลยบัดนี้
มันมีผ้าปูแถมมาให้อยู่นะ ผ้าปูตั้งสองผืนนะนะ
ครับปูยังมีทันใดครับ
ผ้าปูมันอยู่ในนี้แหละบ่ได้ใช้งานนี่
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่ซักพงซักผ้าน้องอาร์มนะคะ
เออ
พี่น้องเลย ใส่นอกร้านค้าอยากไปซื้อ
ผ้าปูมันมีอยู่เขาแถมมาให้อยู่
ของให้เพิ่นโอ้
ตามหาเบิ่งเด้อ
คือบริเวณบ้านนี่ก็คือธรรมชาติมากเลยนะคะดู
เออหาเบิ่งแล้วมาเปลี่ยน
นะคะทุกคน
เบิ่งนี่ยักษ์ใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ
คุณน่ะ ยักษ์ใหญ่ขึ้นเต็มเลย
เดี๋ยวมาดามมาพูดสิแวะ
เออแต่ว่าผ้าห่มห่มเบิ่งก็มีอยู่อันใหม่ก็ได้
ไปหาซื้ออัน ของให้เพิ่นกันนะค่ะ ไปหาซื้อของกันเด้อ
มาดามที่ไปซื้อไม้กวาดบ่
แม่น
เออมาดามไปหาซื้อไม้กวาดมอบให้
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ